ไกล ไกลแสนไกล เกินตา เพียงสายลมผ่านก็ฟ้าจะเปลี่ยนสี ไป จากหยดน้ำ เป็นฝนพรำโปรยปลาย คือฤดูกาล โลกนี้ยังคงหมุนไป ไม่มีอะไรที่มันจะยืนยาวเท่าความผันเปลี่ยน และบางทีเราอาจเรียนรู้คุณค่าไอแดด เมื่อฝนมา
ตอนขาไปทางน้ำตก ตอนขากลับกลับทาง
ค่ะเจ๊แต้มค่ะ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากแค่อยากจะบอกว่ามาเจอเพื่อนๆกัน มีความสุขดี หมูย่างอร่อยเหมือนเดิม
สุขทุกที่เราพบผ่าน มันคือชีวิตของเรา
ทำอะไรกันอยู่ครับ
ซักผ้า
สัก
<laughs>
ไก่ไม่สยาม
อะไร เห็นเนื้อไก่
พูดขอความคิดเห็นนะครับ
สุดยอดครับสุดยอด
ครับ เลยว่าคนทำหน้าตาดีน่ารัก
เชฟกระทะรั่วมาเอง น้ำหมดอ่ะไม่มีใครเติมน้ำให้เลยเนี่ย
ทำอะไรกันอยู่ครับ
สวยงาม
อร่อยไหมครับ ไม่อร่อยใช่ไหมครับเห็นมีใครกินเลยครับเนี่ย
ไม่ค่อยอร่อยค่ะ
เป็นส่ง
ขอโทษ
หมูค่ะ หลักฐานครับ ผมไม่ได้ดื่มนะครับ เดี๋ยวที่บ้าน
คงไม่นานที่ความรักจะกลับหวนมา อีกครั้งหนึ่ง
ยังไม่มีใครกินเลย
ถึงแม้ว่าท้องฟ้าคำนี้ไม่มีหมู่ดาว ระบายประกายความฝันของเราบนฟ้าให้เป็นแสงพราว และจะยิ้มรับมันวันที่ใจอ่อนแอ แม้ทุกเรื่องราวมันยังคงโหดร้าย
อร่อยไหมครับท่าน
ทุกที่เราพบผ่าน
ครับอร่อยไหมครับ
มันคือชีวิตของเรา แม้ทั้งหัวใจ มันยังคงทรมานแม้ว่าน้ำตายังไม่แห้งเหือดไปก็ไว้ทุกความมอง
อย่าพูดเลยพูดนะ
แสดงความดีใจกับทุกคนนะคะที่ได้กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็ปีที่แล้วมันน่าจะมากกว่าปีหนึ่งเนาะ
ปีก่อนค่ะอาจารย์
ปีก่อนไหม
ใช่
เมื่อกี้นั่นแหละ
ปีที่แล้วอ่ะปีที่แล้วอ่ะเหรอ
ปีที่แล้ว
คนละเดือน
แต่คนละปีแล้วปลายปี กึ่งจะปลายปี
นะคะก็ดีใจกับพวกเรานะคะที่ยัง มีความสามัคคีเป็นเพื่อนกันอย่างเหนียวแน่นอยู่นะคะใครมีอะไรก็ช่วยเหลือกันได้
ยกเว้นเรื่องเงินนะครับ ช่วยเหลือนะครับ
ด้วยไม่เห็นด้วย
ผมกำลังจะพูดพอดีเลย
เรื่องกันไม่พอใจเลย
หมดเลยพี่
อยากกินน้ำ
ครับพระบูหาเรื่องแล้วเมื่อกี้
เนี่ยนะ
ไปกินน้ำกันไหม น้ำเปล่ากับแม่นะคะ
ก็ดีใจนะคะที่
พี่ปันหัวโขก
มิตรภาพที่ดีต่อกันนะคะ ไม่ว่าจะผ่านไปกี่ปี น่าจะเป็นมากกว่า 10 ปีไหมคะ
เกินครับ
โอ้จะ20
อาจารย์ก็ดูสภาพ
43
ดูบาร์โค้ดตรงหางตาได้ค่ะ
43 ปีนี้57 14 ปี
ดูลุง
มีคนถามว่า กี่ปีแล้วก็ไม่อยากจะบอกเขาเหมือนกันนะคะมันหลายปีมาก
40นะ4021388ฮะ นับดูสิครับ
โอ้โหรหัสตั้งแต่40 40
พูดดีนะรหัส42
ไม่จริงอ่ะ40จริงอ่ะ
ใช่ค่ะรหัส
อันนั้นเขา4 ปีเขาต่อเนื่องนะครับรุ่น
เจ๊แต้มอ่ะเจ๊แต้มต่อเนื่อง4 ปีใช่ไหม
สิ่งแวดล้อมครับ
จัดทริปเลยครับสมาชิกหายแล้ว
ในฐานะที่
สุขทุกที่เราพบผ่าน มันคือชีวิตของเรา แม้ทั้งหัวใจมันยังคงทรมานแม้ว่าน้ำตายังไม่แห้งเหือดไปกอดไว้ทุกความมองมนไม่ว่าจะร้ายดี ชีวิตยังคงสวยงาม วิตยังคงสวยงาม